เปิด
ช่วงนี้หวานมาก
เปิดตัวไปเลยเรียบร้อย
ใช่แล้ว
มันหวานฉ่ำอะไรอย่างนั้น
ไม่ตูมไม่เคยปิดนะครับ
อ่า
ตูมไม่เคยปิด
มันหวานฉ่ำอะไรขนาดนั้นกลางหิมะ
มัน ก็ต้องมีบ้างแม่ใครมันจะมาแบบอุ้ยมองตัวเองในกระจกทุกวันมันก็ต้องมีคนนั่งมองบ้างอะไรบ้างครับ
เออเป็นไงบ้างคะคนนี้เป็นไงบ้างคะ
คบนานยังคุณเนี่ยคบนานยัง
เรียกว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่ perfect
เออมันยังไงมันเติมเต็มยังไง
ยังไงยังไงอธิบายหน่อย
คือตูมผ่านชีวิต ความรักที่มันโลดโผนมาเยอะอะครับแบบวิ่งตามก็มีโดนตามก็มีแต่อันนี้มันเหมือนแบบมี space ให้แบบพอดีมากกว่าเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกแบบ
เออไปเจอกันได้ยังไงอ่ะ
เออไปเจอกันได้ยังไง
ต้องเรียกว่าแบบมรสุมโควิดดีกว่า
อ่า
ส่งเขามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเนาะหลังพามรสุมมันจะมีสายรุ้งสวยงามรออยู่
อ่า
เขาเป็นสายรุ้งเส้นนั้น
คุยกันมานานยังตูมมานาน
นี่น่าจะเข้าถ้าเกิด4 ปีครับขอบคุณมากที่จำให้ครับ
แต่ทำไมคนเหมือนไม่ค่อยรู้หรือว่า
เหมือนเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีเอง
เอาจริงๆตุมไม่ได้ปิดแต่ว่าตุมไม่ได้เปิดเพราะว่าตัวของทางพี่เขาไม่ได้อยาก เปิดไม่อยากเปิดเท่าไหร่
แสดงว่าตอนนี้เขาเริ่มอยากเปิด
เขาเป็นนักธุรกิจหรือเป็นไง
ครับเป็นนักธุรกิจ
ตอนนี้ อย่างตอนนี้เขาเริ่ม อย่างตอนนี้คือเขาเริ่มอยากเปิดแล้วเหรอคะเราถึงเพิ่งมาลงได้เนี่ย
อ๋อไม่ครับจริงๆมันจะเป็นแค่เฉพาะแบบ
เทศกาล
โอกาสสำคัญ
เอ
ดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่าแบบเอาอย่างวาเลนไทน์อย่างเงี้ย
อ อ่า
มันก็ควรให้เกียรติเขาเฉยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆเราจะมีแบบสเปซให้กันในเรื่องของเนื้องานเพราะว่าในวงการตุ๊กก็ยังเล่นกับผู้ชายปกติอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผมเราเล่นกับคนได้แต่สุดท้ายแล้วเรารู้ว่าเราต้องกลับไปนอนที่ไหน
เออ
เอ้ย
อุ้ยน้องที่ไหนคะ
มากกว่า นอนที่บ้านสิครับ เราซื้อบ้านเราต้องนอนบ้านครับคุณหวา
แล้ว
คุณหวาใน entertain ครับ
เขาว่ายังไงบ้างพอเราลงไปมันก็เป็นข่าวมาเยอะแยะเลยคนแบบเล่นข่าวเยอะ
เออ
ก็จริงๆพี่เขาก็มีเก่งๆแต่ตูมก็ขออนุญาตทุกครั้งนะครับตูมขออนุญาตแบบขอลงได้ไหมสำหรับวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับตูมไม่ได้ลงเพื่ออยากให้ใครรู้ว่าเรามีสถานะอะไรแต่ตูมลงเพื่อให้เขารู้ว่าเขามีตัวตน
อ่าเขาโอเคใช่ไหมกันแบบเป็นที่รู้จักอยู่ในสื่อคนจับตามอง
อ่า แล้วเขา
ไม่เท่าไหร่ครับคนนี้ไม่เท่าไหร่ครับจริงๆซึ่งตูมว่ามันเป็นข้อดีด้วยนะครับที่การที่เขาไม่ได้ชอบ เพราะว่าอย่างที่เราคบกับใครมาอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าเอ๊ะคนนี้อยากจะอยู่ใน position ไหนในสื่อเราจะรู้ลำดับแต่คนนี้จะเป็นคนที่แบบข้างหลังเลย
อ่า โอ้
เป็นคนถือกล้องเลยไม่ขออยู่หลังกล้องไม่อยู่หน้ากล้อง
แต่ก็ลงแต่ก็ไม่เคยให้เห็นหน้า
ไม่เขาขอไม่เห็นหน้า
ก็จะไปแวบๆแวบๆไปทักทาย
ที่เขาอายุเยอะแล้วด้วยเลยแบบไม่กล้า
ห่างกันเยอะไหมคะ
ก็เกือบ10 ปีครับ
อุ้ยจริงๆเราเป็นสเปคแบบชอบรุ่นใหญ่อยู่แล้วไหมคะหรือว่ายังไง
ตูมไม่เคยคบเด็กนะครับตูมมีแฟนแต่ละคนคืออายุเยอะกว่าตูม5 ปีอัพหมดเลยไม่เคยต่ำเพราะชอบ
อืม เป็น
คือชอบเด็กหมายถึงชอบด้วยกายหยาบ ทุกคนเป็นแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของการไว้แบบเขาเรียกว่าวางอนาคตมีชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยตูมเลยมองว่าผู้ใหญ่เขาจะมีแบบ
อ่า
mindset บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาตัวเองและเติบโตไปในทุกวันกับเขา
เป็นยังไงบ้างคะเรามีเป็นรุ่นใหญ่เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับประสบการณ์เยอะดีครับ
เอ้ย
คุณบาบาคุณต้องการอะไรเนี่ย
เออ
สนุกดีครับ
ไม่อยากรู้ว่าอบอุ่นใจไหม
โอ้อบอุ่นมากดีเอ้ยเหมือนได้นอนตื่นมาอยู่ในตู้ซาวน่าทุกคน
หรือว่าแบบมันเป็นความรู้สึก
เฮ้ยตายแล้วเขาอบอุ่นเหรอ
มันอบอุ่นการที่มีคนที่เขาแบบไม่ได้เป็นแค่แฟนแต่เป็นทุกอย่างให้เราเป็นทั้งแบบเพื่อนก็ได้เป็นพี่เป็นที่ปรึกษาเป็นทุกอย่างอะมันดีนะครับมันดีมันเหมือนแบบ ตุ้มใช้คำว่าเหมือนเป็นคู่ชีวิตดีกว่ามันเลยแฟนไปแล้วด้วย
แสดงว่าตอนนี้คือคนนี้คือคู่ชีวิตเราแล้วแหละ
ใช่ครับแต่ว่าเราใช้ชีวิตแบบมีแบบสตินะ
ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าปีนี้มีความสุขแล้วปีหน้ามันจะมีเราต้องตั้งรับกับเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นด้วยในอนาคตมันอาจจะไปไม่ถึงสุดทางก็ได้แต่ณวันนี้ครับถือว่าเป็น
อืม
ชีวิตที่ลงตัว
จริงเราคาดหวังเรื่องแต่งงานไหมคะ
อย่างที่บอกว่า
ตั้งแต่ที่เขามีพรบสมรสเท่าเทียมใช่ไหมครับก็แอบมีแบบแชร์ลิงก์ไปให้ดูบ้าง
อ่าใช่ ไอ้
อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ส่งเป็นรูปหมากลับมา <laughs> ก็เลยคิดว่าแบบ
มันหมายความว่ายังไง
จริงๆตูมองว่าแบบการสมรสอะครับมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆต่อให้ประเทศเราอะยิ่งเดือนหน้าไพรมันแล้วด้วยอะครับเรามีกฎหมายรองรับตรงนี้ก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดตัวเขาไม่เราก็จะไม่ไปบังคับอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เปลืองเงินนะการจัดงานแต่ง
การส่งลิงก์ไปให้เขาแสดงว่าเราอยากแต่งกับเขา
ให้ดูว่าแบบ
อยากจดกับเขา
ผ่านแล้วนะเธอ
เออ
มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตูก็พาเขาออกงานบ่อยตูก็พาไปงานล่าสุดไปงานพี่วูดดี้อย่างเงี้ยดูสิดูสิดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า และ
บิวบิวไป
แบบ พยายามบิวไป
แสดงว่าใจเราอยากแต่งแล้วแหละ
แหม
เออ
ไม่ใจตุมยังไงก็ได้ครับตุมยังไงก็ได้จริงๆไม่ได้ซีเรียส
แล้ว แล้วพอเขาส่งน้องหมากลับมา
อะไรแบบ
ใจเราเป็นแป้วไหม
แล้วพอเขาส่งน้องหมากลับมาใจเรายังไงบ้าง
ก็กดสั่งซื้ออาหารมา <laughs> ก็คือยังแต่ว่าคือตูมมองว่าแบบตูมจะแต่งหรือไม่แต่งไม่ได้มีผลกับความสัมพันธ์ของเราและเขาอยู่แล้วด้วยเพราะว่าต่อให้ไม่มีพรบสมรสเท่าเทียมเราก็ยังคงจะเป็นคนที่คุยกันคบกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องการแต่งไม่แต่งไม่ได้สำคัญครับ อยู่ที่ว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตเหมือนแต่งหรือเปล่า
แล้วเราได้ถามเขาไหมคะว่าแบบเอ๊ะเราคิดยังไงอยากแต่งไหมหรือว่าอยากคบไปแบบนี้ก่อนถามตรงๆไปเลย
ถามตรงๆเลยอ่ะ
ยังไม่กล้ามากกว่าเพราะเนื่องจากว่าตัวเขาเองก็ยังมีครอบครัวที่บ้านด้วยมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับตูก็เลยยังไม่ได้กล้าไปคือเอาจริงถ้าหนูเป็นผู้หญิงมีนมผมยาว <laughs> หนูก็อาจจะเข้าไปแบบหน้าตัดชุดไทยเข้าไปสวัสดีค่ะคุณพ่อมากกระเช้าอะไรเงี้ยแต่พอเราเป็นแบบ
ไม่
อ่ะ
ด้วยกายหยาบเราสูงกว่าเขาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้จะแบบฉันจะไปเป็นสะใภ้บ้านแม่อะไรเงี้ยมันไม่ได้
อ่า
แล้วเขาพาเราไปเจอครอบครัวหรือยัง
อุ้ยคำถาม ก็มีเปิดตัวที่ตรุษจีนเรียบร้อยครับผม
อุ้ย
สบายบ้านแม่
ให้ดูไหม ที่ครอบครัวคนจีน
สบายบ้านแม่
ยกน้ำชา
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ ตุ้มเล่าได้ไหมนะ
ลองเล่าดู
มองก่อนให้เล่าไหมนะ
ลอง ลองเล่าดู อุ้ยมาเหรอ
ไม่มาเราเล่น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 
ตกใจ
คือ ตัวหมอหน้าผู้จัดการเฉยๆคือ
อ๋อ
มันไม่ได้เรียกว่าเปิดตัวหรอกครับเหมือนเขาพาเราไปวันสำคัญของครอบครัวเขาครับผมแล้วเราก็ช็อกไม่คิดว่าจะพาไป
ไม่แต่ตรุษจีนเป็นวันรวมญาติไงเราก็เป็น่เสมือนญาติ
ใช
ครอบครัว
คนอะไรหรือเปล่า
คือมันเป็นอย่างนี้ครับพี่คือตัวเขาเองอะครับไม่ได้เปิดตัวกับที่บ้านด้วยว่ามีสถานะทางเพศ
อะไร
อะไร แล้ววันที่เขาเอาเราไปนั่นคือเขาเปิดทางเรื่องเพศและเรื่องเราไปเลย
อืม
คือเหมือนกับอีเวนต์เดียวแล้วรวบสองแต่อีนี่ทำหน้าไม่ถูกดีนะไม่ใส่กี่เพ้าไปโอ้โหไม่งั้นละเรื่องใหญ่เลย
แล้วที่บ้านเขาว่าไง
แล้วเราเห็น feedback react จากครอบครัวเขาเป็นยังไง
บ้าง feedback
น่ารักมากๆครับน่ารักมากๆขอบคุณครอบครัวด้วยครับที่แบบเปิดประตูรับตูมอย่างดีมาตลอด4
บ้าง
ปี
อืม
แสดงว่าก็ไฟเขียวเรียบร้อยแล้วแหละทางครอบครัว
เรื่องไฟเขียวไฟแดงไม่ได้อยู่ที่ครอบครัวอย่างเดียวมันอยู่ที่เราสองคนอยู่แล้วครับผม ครับผม
Happy in
อ่ะ
ก็ happy ครับแต่ว่ายังไม่ได้มีข่าวดีใจเย็นๆนะฮะยังไม่มีข่าวดีก็คือ
love
ยังใช้ชีวิตกันแบบ วันต่อวันเดือนต่อเดือนอยู่เพราะว่าตูมก็โหมงานหนักมากคือปีนี้แบบโปรเจกต์เยอะมากด้วยเรียลิตี้อีกอะไรอีกไปเป็นผู้จัดอีกด้วยมันก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้
อ่ะ
เน้นเรื่อง part ส่วนตัวเท่าไหร่ยังไงก็ถ้าเกิดเป็นไงพี่สื่อได้เจอเขาหรือว่าใครก็ตามเห็นตูเดินไปไหนมาไหนกับผู้ชายขาวๆก็ฝากเอ็นดู
อ่ะ
เออ
และเมตตาเขาด้วยแล้วกัน
อ่ะจริงๆมีวางไว้ว่าอีกกี่ปีถ้าเกิดรักดีจะแต่งงานอยากรู้ว่าไง
ไม่จบคุณไม่จบให้เราคุณไม่ให้เรากลับบ้านอะไรนะ
อยากรู้อีกมีวางแผนไปกี่ปีดีถ้าเกิด จะแต่งงาน
ตกลงปรงใจใด
เรื่องของอนาคตให้เป็นเรื่องของอนาคต
สวยมาก
พี่ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ได้สิครับ
เห็นเราส่ง
อ่ะเรื่องของเพื่อน
ส่งตัวมี
ตัว
เรา
ไปแสดงความเสียใจ
ไป
ดิว
กับคุณพ่อดิว
อ๋อครับครับ
อ่าอันนี้คือ
เราสนิทกันกับดิวอะไรอย่างเงี้ย
เราสนิทกันเราแบบ
คือวันที่ยายคุณเสียลีดของดิวอริสรามาเป็นเจ้าแรกๆเลยมัน flashback ไปถึงวันนั้นแล้วก็โอเคเรื่องส่วนตัวของเพื่อนเราเนาะมันก็คงเป็นคดีความที่เขาจะต้องไปแก้ไขกันเองใครทำอะไรไว้ก็ต้องไปแก้ไขในสิ่งนั้นเราไม่สามารถไปแก้อะไรใครได้แต่ว่าวันนี้ดิวเขาไม่ใช่สูญเสียแค่ในเรื่องของ ภาพลักษณ์และชื่อเสียงแต่เขากลับสูญเสียคนสำคัญในครอบครัวเขาไปซึ่งตูมก็อยากจะเป็นกำลังใจไม่ใช่แค่ตูมด้วยซ้ำครับคือเพื่อนๆในวงการหลายคนก็ส่งไปหรือแม้กระทั่งคู่กรณีเขาเองก็ยังส่งไปเพราะว่าเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรกันก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วว่ามันต้องแยกแยะนี่คือเรื่องของครอบครัวยังไงก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับทางครอบครัวทองบริสุทธิ์ด้วยครับ
อ่า อืม
ได้คุยกับดิวส่วนตัวไหมคะพอ
อืม
มีคุยบ้างครับมีคุยบ้างมี
ส่งตัวดิว
เออ
คุยบ้างครับ
เขาสภาพจิตใจหรืออะไรเงี้ย
เขาเป็นยังไงบ้างจิตใจเขา
ดีขึ้นตามลำดับนะครับก็มีคุยแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาไม่ได้คุยเลยเพราะผมยุ่งอยู่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนพอมีเรื่องราวของคดีความเราก็ไม่กล้าเข้าไปพูดคุยอะไรเยอะครับแต่ว่าก็มีส่งกำลังใจให้กับทุกฝ่ายครับทั้งตัวพี่ดิวแล้วก็ตัวคู่กรณีด้วย
จริง จริงเราเป็นห่วงอะไรเพื่อนเราบ้าง
อู้จริงๆไม่ได้ห่วงเพราะว่าตูมรู้สึกว่าทางออกมันมีอยู่แล้วสำหรับทุกคนนะสำหรับทุกฝ่ายด้วยไม่ว่าจะเป็นของดิวหรือคู่กรณีหรือพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่งกำลังใจดีกว่าเพราะว่าเราเองอ่ะวันที่เขาสนิทกันหรือว่ายืมของอะไรกันเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราก็เลยพูดอะไรไม่ได้แต่ณวันนี้ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งส่งกำลังใจครับ
เขาเราคุยกับเขาเขามีร้องไห้หรืออะไรไหมครับ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับกำลังใจเขาดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับกับตูมไม่มีนะกับคนอื่นไม่รู้เพราะดิวกับตูมจริงๆมันคือเพื่อนแบบในวงการคืออาจจะไม่ได้แบบโทรคุยถามสารทุกข์สุขดิบเหมือนกับแบบขอ mention ถึงดจตหอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ถึงจุดแบบนั้นแต่ว่าก็คือถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเสมอแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องอยู่แล้วกับไซรัสอยู่
อย่างเรื่องการยืมเงินแบบนี้เนี่ย
มีคนมายืมเงินตูมตลอดอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่กรณีนี้อยู่แล้วครับตูมไม่ค่อยให้ใครยืมเงิน ด้วยครับเพราะตัวตูมเองไม่ค่อยมีเงินให้ใครยืมเพราะตัวตูมเองก็จะหมุนไม่ทันเอ้าไปหามาสิตูมไม่มีลูกหนี้เพราะเวลาใครยืมเงินตูมตูมให้
เออ เออ
ตูมไม่ให้ยืมตูมให้เลยสมมติว่าคุณขอยืมเงินตูมมา 20,000 โอเคตูมให้เลยเนี่ย 10,000 เอาไปเลยแล้วตูมไม่เอาเลย
2,000 ไหม
อะไรนะครับ
เออเรียก2,000ไหม
รู้
เรียก2,000ไหม
อยู่ที่ว่าคุณพาดหัวอะไรผมพร้อมโอนนะครับ
300
ได้เหรอ
พอจะทราบเหตุผลที่พี่ดิวยังไม่กลับมา
อุ้ยอันนี้ตูมไม่ทราบเลยครับเหตุผลอยู่ที่ดิวต้องให้ดิวตอบเองเรื่องนี้ตูมอาจจะตอบไม่ได้ครับว่าทำไมถึงยังไม่ได้กลับมาแต่ว่ายังไงก็ต้องกลับมาครับบ้านเขาครับผม
แสดงว่าตอนที่คุยกันเราก็ไม่ได้คุยกันลึก in detail
ไม่
ไม่ครับไม่ครับส่งแค่กำลังใจอย่างเดียวเลยตูมเป็นพลังบวกให้เพื่อนอย่างเดียวครับเพราะเขาก็เจอพลังลบเยอะแล้วเราเป็นพลังบวกดีกว่าเพราะฉะนั้นพี่ๆอย่ามาเป็นพลังบวกเชิงลบกับตูมเลย
อะไร เลยใช่ไหมคะ
แต่ไม่มีถามด้วยว่าจะกลับมาหรือเมื่อไหร่ยังไง
ไม่มีครับไม่มีถามเพราะถ้าเกิดถามเดี๋ยวมันก็ต้องหลุดมาถึงตรงนี้ตุ๊กก็เลยไม่ได้ถาม
โอเค
โอเค
ขอบคุณ